ตอนนี้เรามาถึงยุคที่มี ดาวเทียม และมีอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีแอปพลิเคชัน นะแล้วก็มี บล็อกเชน เสียเนี่ย สามารถมาแทนสส แทนพรรคการเมืองแทนการเลือกตั้ง และคณะรัฐบาล แทนเสียนะฮะสสท่านก็รู้จักใช่ไหม การเลือกตั้ง ท่านก็รู้ใช่ไหมท่านต้องไปเลือกตั้งเอาบัตรประชาชนไปเลือกโจรที่สูตรกัน ทุกครั้งนะแล้วโจรที่สูตรก็ไปเล่นกันเละเทะในรัฐสภานะ ก็ถูกแทนได้ที่ได้แล้วนะ แล้วก็ คณะรัฐบาล ก็เวลาคิดโปรเจกต์อะไรก็ นั่นแหละครับประชาชนก็จะ เอาเป็นว่า ประชาชนอยากบริหารประเทศเองดีกว่าโจรที่สุดทำนะ ทีนี้จะบริหารเองก็รอกัน4 ปีนานเหลือเกินเพราะฉะนั้นก็ มาทำความรู้จัก กับสถานะ ปัจจุบันของโลกได้แล้วว่า โลกมันมีดาวเทียม มี อินเทอร์เน็ต มี แอปพลิเคชันแล้วก็มีบล็อกเชนเสียเนี่ย มันไม่หายไปจากโลกใบนี้ แล้วมันเป็นเหมือนกับแผ่นดินแม่น้ำภูเขา ป่าไม้ แล้วก็ระบบนิเวศ มีก้อนเมฆมีฝนตกมีฤดูกาลไอ้เนี่ยคือธรรมชาติที่มีอยู่แล้วและไม่หายไปไหน เหมือนกับ ดาวเทียมอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันและบล็อกเชนไม่หายไปไหนเหมือนกัน เหมือนธรรมชาติอย่างหนึ่งของโลกใบนี้ แล้วมันมาแทนสส พรรคการเมืองการเลือกตั้งและคณะรัฐบาลได้ซึ่งไอ้เสียเนี่ย มันต้องหายไปมันหายไปได้ แต่ไอ้เสียที่พูดมาถึงเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องหายก็คือดาวเทียมไม่จำเป็นต้องหาย ไอ้อินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องหายเป็นต้องหาย แอปพลิเคชันก็มีอยู่ตลอดเวลา เขียนขึ้นมาใหม่ได้หมด เขียนขึ้นมาเป็นแทนรัฐธรรมนูญได้เลยเขียนเป็นกฎระเบียบของแต่ละกระทรวงได้แทนกฎระเบียบได้เขียนให้ปรับได้เลยอย่างนั้น เพราะแอปพลิเคชันเขียนมาแล้วก็เป็นลิงก์กับ AI AI ก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบ ได้ จับปรับได้ กล้องก็มีอยู่ทั่วไป มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะและไม่หายไปไหน นะแต่สิ่งที่ควรหายก็คือสส การเลือกตั้ง พรรคการเมือง และคณะรัฐบาลไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไปแล้ว นี่คือ สิ่งที่ผมมา ประกาศบอกหรือแจ้งให้ท่านทราบ ให้รู้ เพราะ เราจะไป มีสถานะกันใหม่แล้ว นะ ไม่จำเป็นจะต้องมาพึ่งพาสส พรรคการเมืองหรือการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้ว เพราะต่อไปนี้ประชาชน จะใช้บัตรประชาชนของตัวเองนั่นแหละครับ หลังจากที่เราเลือกโจรที่สูตรเลือกโจรหลายเบอร์เบอร์นั้นเบอร์นี้ เขาก็เข้าไปเล่นกันในเละเทะรัฐสภาไปใช้อำนาจแห่งรัฐ นะเสวย สุขแล้วก็เสวยความมั่งคั่ง แล้วก็สืบทอดต่อไปยังลูกหลานเขาอีก เขาก็ทำกันอย่างนี้อยู่แล้วนะพรรคการเมืองทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ประชาชนซึ่งเป็นต้นทางต้นน้ำเลย ก็แค่เปลี่ยน เส้นทางหรือเปลี่ยนความคิดเท่านั้นเองก็คือว่าอ้าว ฉัน ไม่ไป ยกอำนาจให้โจรที่สุดละฉันเลือกตัวฉันเองเพราะนั้นท่านก็ต้องเอาบัตรประชาชนเนี่ยมาเลือกตัวเอง ของแค่เนี้ยถามว่าท่านทำได้ไหม มันเป็นเรื่องง่ายๆเพียงแค่ท่านเข้าใจ concept ให้ถูกก่อน มันนับบัดนี้ท่าน ก็คงเข้าใจที่ผมอธิบายแล้วนะว่า ไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาสสพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะมันมี4อย่างที่ผมอธิบายไปนะมีแอปพลิเคชันมีบล็อกเชนแค่นี้ก็ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสสพรรคการเมืองและเลือกตั้งและคณะรัฐบาลด้วยไม่จำเป็นต้องมีคณะรัฐบาลต่อแล้ว เพราะ ที่นี่ผมได้ออกแบบ ระบบระบอบการปกครองใหม่ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้เลย ออกแบบให้เรียบร้อยแล้วและดีกว่าเก่าด้วย ดีกว่าระบบรัฐสภาดีกว่าระบบประธานาธิบดีและดีกว่าระบบกึ่งผสมที่โลกใช้กันอยู่เนี่ย3ระบบเนี่ยโลกมันใช้กันอยู่ ผมออกแบบระบบที่4ของโลกขึ้นมาแทนใน3ระบบที่โลกใช้อยู่ขณะนี้ แล้วเป็นระบบที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นของที่มาใหม่ย่อมดีกว่าของเก่า เพราะฉะนั้น นี่คือการอัปเดตประเทศไทยนั่นเอง อัปเดตประชาชนด้วยว่าเอ้ย ฉันเป็นประชาชนที่ปกครองตัวเองได้แล้วนี่ไม่จำเป็นต้องมาเลือกโจรที่สูตรอีกแล้ว ให้มันปวดหัววุ่นวายกับประเทศทำไม นะทำประเทศเสื่อม เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะต้องเลือกตัวเองแล้วล่ะ เพราะว่าระหว่างรัฐบาลที่ทำกับตัวท่านบริหารประเทศ ท่านบริหารเองดีกว่าที่รัฐบาลใดๆจะมาทำให้นะท่านจะดูแลเป็นห่วงเป็นใยประชาชนด้วยกันนะ เพราะนั้นมันก็ต้องออกกฎระเบียบที่เอื้ออำนวยกับประชาชนดีครับ ไม่ใช่เป็นปล่อยพรรคการเมืองเข้าไปก็เอื้ออำนวยต่อนายทุนทั้งนั้นนะ และนายทุนเขาก็ต้องกดประชาชนไว้ด้วยครับเรื่องอะไรจะให้ประชาชนมั่งคั่งเพราะก็ต้องใช้ประชาชนมาสร้างความมั่งคั่งให้เขาอ่ะ เพราะนั้นท่านไม่มีทางที่จะมั่งคั่งได้หรอก แต่ถ้าท่านเลือกตัวเองเมื่อไหร่นะ ไอ้พวกนายทุนมันจะค่อยๆหดหายไปเพราะท่านจะมั่งคั่งขึ้นไง แล้วมันเรื่องอะไรท่านจะกดตัวเองไม่ให้มั่งคั่งอ่ะ กดตัวเองให้กินเงินเดือนไปทุกๆวันทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้เหรอ เนี่ยคนไทยทั้งประเทศไล่ล่าหาเงินเดือนกันนะ หนี้ครัวเรือนก็สูงเนี่ยก็มาจากไอ้พวกนายทุนเนี่ยจะทำนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะปลดแอก ได้เลยนั่นคือว่าประกาศใช้ระบบระบอบที่ประชาชนปกครองตนเอง ออกกฎหมายเพื่อเอื้ออำนวยกับ ประชาชนให้มีความมั่งคั่งสูง ด้วยตัวเองได้แล้วไม่ใช่มา เลือกโจรที่สุดแล้วก็ปล่อยเขา อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละครับแล้วท่านก็อยู่ในสภาพที่โอ้มัน ไม่ใช่คนไทยอ่ะเป็นทาส ฉันถ้าเรียกตัวเองเป็นคนไทยไม่ได้ยังเป็นทาสอยู่ ผมจึงเรียกว่าเป็นคนไทยตัวปลอมนั่นเอง เป็นคนไทยตัวปลอมใครที่คิดจะไปเลือกตั้งนะเลือกพรรคโน้นพรรคนี้นะนั่นคือคนไทยตัวปลอม ท่านยังทำซ้ำๆ เลือกโจรที่สุดเข้าไปปู้ยี่ปู้ยำประเทศต่อเนื่องกันอีกไม่รู้จบอย่างนี้เรียกว่าไม่ใช่คนไทยตัวจริงอ่ะ ไม่รักชาติด้วย การเลือกตั้งนี่ไม่รักชาตินะครับ ท่านไปเลือกโจรที่สุดอ่ะ ทำไมท่านไม่เลือกตัวเองล่ะท่านเลือกตัวเองดีครับจึงจะเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินเพราะประเทศต้องการ ให้ประชาชนเนี่ย ดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองดีกว่าที่โจรที่สุดมาดูแล ท่านก็ต้องเลือกตัวเองนะครับเพราะนั้นเอาบัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนงส่งมาที่ผมวางไว้ให้แล้ว แล้วผมก็มีเส้นทาง เดินไว้ให้เรียกว่ารถแบบ2ดีกว่ารถแบบ1ที่รัฐบาลตู่ออกแบบไว้20ปี นะท่านต้องอยู่กับ แบบนี้ไป20ปีกับรถแบบ1ผมมีรถแบบ2มาให้เลือกเป็นทางที่ดีประเสริฐยอดเยี่ยมมั่งคั่งสูงกว่าเพราะนั้น ท่านก็ควรที่จะ ตื่นตัวกันมาเลือกได้แล้วถึงเวลาที่จะต้องปกครองด้วยตัวท่านเองแล้วไม่ต้องพึ่งพา ไอ้โจรที่สุดอีกแล้วนะครับ เอาละ คำว่าโจรที่สุดเนี่ยเป็นคำของสื่อเขาเรียกกันนะครับ เรียกพวกพรรคการเมืองทั้งหลายเข้าไปในรัฐสภาที่แท้ก็คือโจรที่สุดนั่นเอง <laughs> นะฮะก็คือปล้นความมั่งคั่งประชาชนอย่างเนียนๆใส่สูทอีกต่างหากแล้วเราต้องไปเลือกอีก นะ เขาใช้อำนาจแห่งรัฐใช้กลไกรัฐ จนกระทั่งข้าราชการต้อง กลัวขี้แตกขี้แตนหมดแต่คราวนี้ประชาชนจะสร้างกลไกของประชาชนเองละ กลไกรัฐประเภทที่2ก็คือ ทำตำบลให้เป็น องค์การตำบลมหาอำนาจ ประชาชนสามารถทำได้เพราะมีบัตรประชาชน สั่งได้ท่านมีอำนาจที่ไตแต่ท่านไม่เคยสั่ง ท่านมีอำนาจที่ไตคือบัตรประชาชนท่านได้แต่ไปยกให้โจรที่สุดโจรที่สุดก็ไปเล่นไปสั่งการใหญ่เลยสนุกสนานก็ตามประสานเขาก็มั่งคั่งแล้วก็ทำเอาใจนายทุนเขาไม่ได้เอาใจประชาชน ผมก็งงนะคุณเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยแล้วคุณไป เลือกโจรไปให้โจรแล้วให้โจรไป ให้นายทุนรวยยิ่งขึ้นแล้วกดประชาชนเอาไว้กดตัวเองเอาไว้อะ มันตลกมากเลย คุณเข้าใจเห็นภาพนี้ไหม ภาพนี้เป็นภาพที่ปรากฏเป็นจริงอยู่แล้วแต่ คุณก็ยังจะทำแบบเดิมๆเนี่ยผมเรียกว่าคนไทยถูกปลอมไม่ใช่คนไทยจริง เพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งดูคลิปวิดีโอของผมนะซึ่งผมทำไปหลายคลิป เพราะประเทศไทยมันหลงทางมา90ปีไงตั้งแต่คณะราษฎรนะเราหลงทางมา90ปียังไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยเลยเป็นประเทศเผด็จการมา90ปี แล้วก็ผูกปมผูกเงื่อนกันด้วยกฎเกณฑ์ รัฐธรรมนูญที่ลอกก๊อปปี้กันมาเรื่อยๆจนมันยุ่งเหยิงไปหมดจนสิ่งที่ผิดกลายเป็นสิ่งที่ถูก แล้วเวลาใช้ไปก็ขัดกันย้อนแย้งกัน นำความเสื่อมศรัทธาต่อ เกิดกับประชาชนอย่างเงี้ย มันพอได้แล้วมันจบได้แล้วนะ ดังนั้น จึงต้อง มีการ ยกเลิกแล้วก็ติดตั้งของใหม่ใช่ นะเพราะว่ายุคร.10ชื่อยุคสกาวิไล เป็นยุคที่ต้องได้ของใหม่ไงใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล ติดตั้งของใหม่ทั้งระบบทั้งระบอบทั้งวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ทั้ง mindset 4 อย่างผมเรียกว่า4แพลตฟอร์ม และ4แพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็น standard ใหม่ของโลกที่ประเทศไทยเป็นต้นแบบของโลกทำให้ปรากฏแก่เวทีโลกก่อน ด้วยการเลือก roadmap 2ของผมเนี่ย นะแล้วท่านก็ไปใช้ super standard ที่มี4แพลตฟอร์มและ4แพลตฟอร์มนั้นจะทำให้ท่าน เป็นรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิตนะ แบบนี้นั่นคือการเลือกตัวเองนั่นเองเพราะฉะนั้นขอเชิญเข้าดูคลิปวิดีโอต่างๆที่ผมทำไว้90 ตอน เพราะเราหลงทางมา90 ปีไงถ้าคุณจะถอยหลังกลับมาคุณต้องใช้เวลา90 ปีเหมือนกันแต่ไม่ต้องเสียเวลา90 ปี แค่ดูคลิปวิดีโอผมมา90 ตอน มีทั้งตอนสั้น ตอนยาวอย่างเงี้ย ท่านก็นั่งดูไปเรื่อยๆดูไปเถอะ ใช้เวลาดูกันแล้วแต่บางคนก็สมองไว หรือมีพื้นฐานแล้วก็ดูได้เร็วไวท่านที่ยังนั่นก็ดูได้ช้าหน่อยแต่อยากให้ทุกคนดูอยากให้ทุกคนดู คือมันจะเป็นต้องดูอ่ะแล้วคุณมีอำนาจอธิปไตยแล้วแต่คุณ จะใช้ยังไงวะเนี่ยใช้ไม่เป็น มันไม่ได้นะมันไม่ถูกมันต้องเรียนรู้อ่ะ เหมือนคุณเป็นเจ้าของรถยนต์อ่ะคุณต้องเรียนรู้ว่าขับยังไงมันเป็นยังไงเนี่ย หรือจะขับอย่างเดียวก็ได้ก็ต้องเรียนรู้อยู่ดีว่าจะขับยังไงเพราะนั้นทุกคนต้องเรียนรู้คลิปที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้ไม่ถึง90 ตอนออกครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้กันเพื่อที่จะ สร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะ การเรียนรู้ก็ไม่ยาก90 ตอนมีตอนสั้นตอนยาวแล้วแต่ท่านนะ นั่นแหละครับที่ท่านจะได้ดูในคลิปต่อๆไปที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็ต้องใช้ความ อดทนหน่อยอดทนที่เรียกว่าเอ้ย แหมฉันอยากจะดูไอ้เนี่ยโซเชียลเนี่ยแต่ต้องมานั่งดูไอ้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า นี่มันคือคนละเรื่องกันนะครับท่านต้องแยกให้เป็นนะ ไอ้นั่นมันเรื่องบันเทิง แต่นี่เรื่องคอขาดบาดตายความมั่งคั่งมั่นคงของท่านอะ ที่ท่านทำไม อายุ60แล้วไม่มี ไอ้อะไรเวลาเกษียณเหมือนข้าราชการเกษียณแล้วก็มีเงินเดือนกินเป็นบำเหน็จบำนาญอะแต่คนทั่วไปไม่มีนะครับ นั่นแหละเพราะนั่นเรื่องนี้เรื่องเดียวกันอะ แต่ต่อไปท่านจะมีแล้วมีระดับ4 ล้านถึง16 ล้าน ท่านจะมี แต่ว่าไม่ต้องรอ60อายุ60แล้วจึงจะได้ไม่ต้อง ไม่เหมือนพวกรัฐสวัสดิการที่เราอยากจะเป็นอะรัฐสวัสดิการต้องคุณอายุ60แล้วคุณจึงจะได้ นะ อันนี้ไม่ต้องรอ อันนี้เพียงจะ ส่งไปแสดงเจตจำนงมาให้มันทะลุ40 ล้านใบอ่ะท่านส่งไปใน2 เดือนก็ ก็เรียกว่าเราได้ประเทศไทยใหม่แล้วเสร็จแล้วประเทศไทยใหม่เนี่ยจึงจะไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศ ในเงื่อนไขระบบการค้าพอเพียงคิดซึมถ้าเขาเอาด้วยนะ เพียงแค่เราหาสมาชิกชาติกลุ่มการค้ากัลยาณมิตรเนี่ยได้สัก20ประเทศ ผมเชื่อว่าไปติดต่อ10ประเทศก็ปฏิเสธสัก2ประเทศได้8ประเทศทำอย่างนี้10ครั้งก็ได้80ประเทศละเห็นไหม ทำสัก2ครั้งได้เท่าไหร่8 2 16ก็3ครั้ง8 3 24 24ประเทศ เราก็ ท่านก็จะมีเงินทุนสำรองคนละ4 ถึง 16 ล้านแล้วแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้เพราะได้ข้อตกลงกันแล้วมีการค้ากันแล้วเงินหมุนสะพัด ในระดับหนึ่งของโลกอ่ะก็ ท่านก็จะมีทุนสำรองนี่มาแล้วโดยไม่ต้องรอ60ปีอ่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นท่านต้องศึกษา พูดง่ายๆท่านเป็นรัฐบาลนะท่านจะไม่ศึกษาได้ไงท่านต้องเรียนรู้ที่จะบริหารตำบลของตัวเองจังหวัดตัวเองประเทศตัวเองและนโยบายต่างประเทศเป็นอย่างไรแล้วท่านต้องไปลงเป็นนักลงทุนไปลงทุนในต่างประเทศด้วย เพราะท่านได้ทุนสำรองบุคคลอ่ะเพราะระบบใหม่ที่เซ็ตทุนสำรองให้บุคคลอ่ะตั้งแต่4ล้าน ถึง16ล้าน หรือ32ล้านถ้าไปถึงนะมันมี3ระดับคือระดับภายในชาตินี่4ล้าน ถ้าแล้วก็ระดับการค้า กลุ่มชาติกัลยาณมิตรเนี่ยก็จะได้16ล้าน แล้วก็ไประดับดุลที่3ของโลกถ้าเราผลักดันประเทศไปเป็นดุลที่3ของโลกท่านจะได้32ล้านมันจะไปแบบนั้นเงินจะมีให้ท่านตั้งแต่4ล้านถึง32ล้าน นะแต่ไอ้4ล้านเนี่ย ก็ปรับได้อีกจะเป็น4หรือ6หรือ8หรือ10ก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับ เราจะปรับกันอีกทีหนึ่งแต่ก่อนจะปรับเนี่ย ท่านต้องดูคลิปวิดีโอให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมานะให้ทุก40ล้านใบ มันถึง40ล้านใบเมื่อไหร่แล้วนั่นแหละครับ ประเทศไทยใหม่เกิดแน่นอน ก็ไม่ได้ยากในการส่งมา40ล้านใบเพราะโดยปกติท่าน มีบัตรประชาชนท่านจะต้องไปเลือกตั้งอยู่แล้วท่านไปเลือกตั้งอยู่แล้วท่านไม่ต้องรอให้เขายุบสภาแล้วเลือกตั้งหรอก ไม่ต้องรอให้รัฐบาลตู่หมดอายุ ท่านส่งมาได้เลยดูคลิปผมแล้วก็เกิดปัญญาปุ๊บก็ส่งมาเลยใบแสดงเจตจำนง ภายใน4เดือนเนี่ยตั้งแต่เดือน ปีใหม่สากลจนถึงปีใหม่ไทยอ่ะ นะ4เดือนเนี่ยท่านส่งมาได้เลยแต่มันควรจะได้ภายใน2เดือนก็คือเดือน มีนาเนี่ยวันที่2มีนาเราต้องประกาศเป็นวันชาติใหม่แล้วเพราะประชาชนส่งใบแสดงเจตจำนงมา40ล้านใบ ส่งไปที่กระบวนกู้ชาติประตัก2แล้วกระบวนกู้ชาติประตัก2มันนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยเมื่อประกาศแล้วรัฐธรรมนูญปี60มันตกไป โดยอัตโนมัติตกไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วท่านก็ประกาศ วันที่2มีนาเป็นวันชาติที่ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยที่จะปกครองประเทศเองอ่ะเนี่ย ท่านก็ส่งมาที่ครับ40ล้านเสียงเพราะยังไงท่านก็ต้องใช้บัตรประชาชนอยู่แล้วในการไปเลือกตั้ง แต่ไม่ต้องไปรอให้เขายุบสภาแล้วจัดเลือกตั้งไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอตามเกมรัฐบาลไม่ต้องไปเล่นตามเกมรัฐบาล ท่านเป็นผู้ เขาเรียกว่าเชิงรุกท่านเป็นฝ่ายรุกเลย รุกที่จะเป็นรัฐบาลเองปกครองประเทศเองก็โดยการดูคลิปวิดีโอของผมเร่งดูคลิปวิดีโอของผมเกิดปัญญาเป็นส่วนวันไหนก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมาใบแสดงเจตจำนงก็จะได้รีบไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงพอประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญปี60ก็ตกไปแล้วท่านคราวนี้ก็จะมีฐานะเป็นประมุขฝ่ายปกครองแล้วแต่ก่อนจะเป็นประมุขฝ่ายปกครองท่านก็ต้องเรียนฝึกหัดกันอีก นะที่จะเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นอย่างไรนะก็เรียนกันอีกเรียนรู้ปรับตัวกันหน่อยใช้เวลา2ปีอะปรับตัวช่วง2ปีนี้จะอยู่ในการดูแลของขบวนกู้ชาติประจักษ์2นะซึ่งจะทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลดูแลต่อจากรัฐบาลตู่นี่แหละครับ พูดง่ายท่านอยากให้รัฐบาลตู่ไปเร็วท่านก็รีบส่งไปแสดงเจตจำนงมาท่านจะได้เป็น รัฐบาลแทน เร็วๆแต่ว่าก่อนที่ท่านจะเป็นอะท่านต้องเรียนรู้ก่อนที่จะเป็นรัฐบาลไอ้ช่วงเรียนรู้เนี่ย2ปีซึ่งขบวนกู้ชาติประจักษ์2ดูแลอยู่กำลังเปลี่ยนถ่ายประเทศเพราะมันต้อง รื้อประเทศไทยใหม่หมดติดตั้งระบบใหม่หมดเลย เพื่อจะสร้างมาตรฐานใหม่เป็น super standard ของประเทศไทยไงที่มี4แพลตฟอร์มอ่ะมันต้องภายใน2ปีต้องติดตั้งอันนี้นี่แหละครับ เอาละ ไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเรื่องที่ฟัง concept ให้เข้าใจก่อนเมื่อเข้าใจแล้วก็ไปทำตามแต่ concept ก็คือว่าเฮ้ยคุณมีบัตรประชาชนอยู่แล้วคุณจะไปรอเลือกตั้งทำไมอ่ะ ไม่ต้องรอให้เขาไปยุบสภาเลือกตั้งนะ คุณกำหนดได้เลยด้วยการดูคลิปวิดีโอแล้วร่วมลงทุน ในพันธกิจ10ปีกับขบวนกู้ชาติประจักษ์2เราสั่งกำหนด นะเพื่อที่จะได้ทุนสำรอง4หรือ16ล้านบาท การลงทุนผมก็ให้คนละ400ก็ จ่ายเป็นจ่ายแทนค่าไอ้ super standard ซึ่งมันมี4แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มละบาทหนึ่งแพลตฟอร์มละบาทลงทุนไป10ปี ลงทุนในระยะ10ปีเพื่อจะเป็นชาติมหาอำนาจไง10ปีไอ้ลงทุน10ปีเนี่ยวันละ4บาทมันก็เป็นเงิน 14,600 บาทขาดอยู่400บาท400บาทผมให้ท่านออกเป็นเงินสด400บาทเป็นเงินค่าแลกเข้าในระบบ ส่วนไอ้ 14,600 บาทให้ธนาคารแห่งชาติออกให้ แต่ท่านต้องส่งมา40ล้านเสียง เป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อไหร่นั่นแหละธนาคารชาติก็จะออกตรงนี้ให้แต่เริ่มแรกท่านต้องจ่าย400ก่อน แล้วถ้าท่านไม่มีจ่าย400ไม่เป็นไรท่านก็ติ๊กว่าไม่มีเดี๋ยวคนที่พวกเล่นหุ้นทั้งหลายก็จะมาออกให้ก่อนเพราะเขาลงที่นี่แล้วเขาได้คืนโอ้5เท่าหรือไม่ก็10เท่า นะ เพื่อกระตุ้นเขาเขาจะออกแทนให้ท่านอ่ะแต่เวลาท่านได้เงินมาปุ๊บท่านก็จ่ายคืนเข้าไป10เท่านะท่านไม่มี400ท่านก็จ่ายไป 4,000 บาทอย่างเงี้ย นะเอาไหม แต่ถ้าท่าน ไม่รู้สึกอะไรก็ท่านก็ติ๊กไม่มีเงินไม่มีเงินเดี๋ยวก็ระบบมันจัดการให้ นะไม่ได้ยากอะไรเนี่ยเพียงจะนั่งฟัง concept กันให้เข้าใจท่านก็จะรู้ว่าอ้าว ก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายเนี่ยไม่มีเงินไม่ต้องเสียสักบาทเลยก็ได้ก็ติ๊กว่าไม่มีเงินไปเดี๋ยวมีพวกเล่นหุ้นมาออกให้เองแล้วก็จ่ายมันไปสัก 4,000 บาท แค่นี้ท่านก็ เข้าร่วม โปรเจกต์นี้ได้แล้วที่จะได้ใช้ roadmap 2นี่แค่นี้เองง่ายๆไม่ได้ยากเนี่ยเพียงจะนั่งฟัง concept ให้รู้เรื่องเข้าใจกันก่อนนะหวังว่าคงเข้าใจนะฮะที่ผมอธิบายมานี้เอาละต่อไปนี้เขาเชิญดูคลิปอื่นๆเป็นตอนไปเพื่อทำความเข้าใจนะฮะ การที่จะ ออกจากไอ้วงจรอุบาทของประเทศไทยมัน90 ปีอะที่เราหลงทางมาเนี่ยนะแล้วนั่งดูคลิปผมไป9ตอน90 ตอน นะ อย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็ควรจะดู40 ตอนก็ยังดีนะ เพื่อให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย เมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วท่านก็ส่งไปแสดงเจตจำนงมาใบแสดงเจตจำนงส่งมาแล้วบนกู้ชาติสองก็นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศแล้วรัฐธรรมนูญตกไปเลยรัฐบาลตู่ก็หายไปโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปไล่ไปด่าเขาแล้วเขาก็ลงอย่างสวยงาม วินวินทั้งทุกฝ่ายแบบนี้มัน สง่างามสวยงามกว่าควรกระทำเลือกทำในเส้นทางของ Roadmap 2 ของแอดธรรมาธิปไตยนะฮะ ผู้อาสามาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่นี่แหละครับก็เชิญต่อจากนี้ก็เชิญดูคลิปอื่นๆเป็นตอนไปครับผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ